เดี๋ยว เย็นนี้ว่างไหมครับว่าจะชวนไปเล่นที่ริมน้ำโขง
ได้จ้า
อิ๋วรู้ไหมทำไมเราชอบชวนอิ๋วมานั่งเล่นที่แม่น้ำโขง
ทำไมล่ะ
เพราะแววตาอิ๋วสวยเหมือนแม่น้ำโขงไง
คบกันมาสามปีแล้ว เธอก็ชมเราตลอดเลยนะ
ก็เธอน่ารักดี
เรากลับกันเถอะ อยู่ต้องไปช่วยงานพ่อกับแม่
อิ๋วเราจบม หก แล้วป้ากับม้าจะให้เราไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ
งั้นเราคงจะไม่ได้เจอกันแล้วสินะ
แต่เราไม่ไปหรอกเราจะเรียนที่นี่กับเธอ
เธอไปเถอะนะ เพื่ออนาคตของเธอ พ่อ พ่อเหนื่อยไหมจ๊ะ อิ๋วเห็นพ่อกับแม่กรีดยางกลางคืนไม่ได้นอน กลางวันก็ทำงานต่ออีก
เหนื่อยก็ต้องสู้ ถ้าไม่ทำจะเอาเงินที่ไหนส่งอิ๋วเรียน
อยากให้ลูกเรียนสูงๆ ไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนพ่อกับแม่
จบม หก อิ๋วจะไปหางานทำ อิ๋วไม่อยากให้พ่อกับแม่เหนื่อย
ไม่เป็นไรลูก มีหน้าที่เรียนอิ๋วก็เรียนเลย
อิ๋วตัดสินใจแล้ว บ้านเราจน อิ๋วคงไม่มีวาสนาเหมือนคนอื่นเขาหรอก
ยังเด็กอยู่เลยทำไมไม่เรียนต่อแล้วลูก เสียดายอนาคต
อิ๋วอยากแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ค่ะ
เด็กคนนี้มีแววตามุ่งมั่น อ่าอ่าเอาเป็นว่าเจรับเข้าทำงาน
ขอบคุณค่ะเจ๊ อิ๋วจะตั้งใจทำงานค่ะ
พอลล่าพอลล่า มาพาน้องไปทำงานด้วย มีอะไรก็บอกน้องนะ
ค่ะเจ๊ อิวอิวมาเร็วๆมาขนของขึ้นรถช่วยลูกค้าเร็วๆ
ค่ะ พี่พอลล่า โห ขายดีไม่ได้พักเลย เป็นแบบนี้ทุกวันเลยเหรอคะพี่พอลล่า
ที่นี่ก็เป็นแบบนี้แหละ ขายดีทุกวันโดยเฉพาะยาทาหน้ายาง
ทำไมยาทาหน้ายางถึงขายดี
เพราะคนส่วนใหญ่ก็ทำอาชีพสวนยางไง
จริงด้วย
นี่เงินเดือนของพอลล่า นี่ของอิ๋วจ้า
ขอบคุณค่ะเจ๊
อุ๊ยวันนี้จะไปเดินห้างซะหน่อยแล้วเธอละอิวจะไปไหน
อิ๋วไม่ไปไหนหรอกจ้า
อ่ะทำไมล่ะวันนี้เงินออกทั้งทีนะ
อิ๋วอยากเก็บเงินไว้น่ะ
เก๋คะอิ๋วอยู่ไหมคะ
แม่
อิ๋วเขามาเก็บเงินค่าปุ๋ยยางแล้ว เงินแม่ไม่พอ พอจะมีให้แม่ไหมลูก
จ้าแม่
ขอบใจนะลูก
ชีวิตเรามันต้องไปได้ไกลกว่านี้สิ
พี่มิทินค่ะพี่มิทินช่วยน้องด้วยค่ะพี่มิทิน
ใครทำอะไรน้อง
มีโรคจิตวิ่งตามน้องค่ะพี่มิทินน้องกลัวค่ะพี่มิทินน้องกลัวค่ะ
ต่อไปน้องต้องมีบริการประจำตัว
สสวัสดีครับท่านประธานผมชื่อท็อปครับมาสมัครเป็นบอดี้การ์ดครับ
ดูการแต่งตัวสิผ่านไหม
เออ
ดูไอ้ก้านก็พอใช้ได้อ่ะลองดูแล้วกัน
ขอบคุณที่ให้โอกาสครับท่านประธานครับ
น้องสาวฉันยุงอย่าให้ไต่ไรอย่าให้ตอมจำไว้
ครับท่านประธาน
อ่ะรอฉันอยู่ตรงนี้
แต่ว่าท่านประธานให้ผมดูแลคุณหนูทุกฝีก้าวนะครับ
ไม่ต้องจะไปไหนก็ไปเดี๋ยวช้อปปิ้งเสร็จเดี๋ยวฉันโทรหา
คือว่าผมไม่มีโทรศัพท์นะครับ
ว้ายตายตายนายอยู่ยุคไหนเนี่ย
คุณครับคุณครับรถเป็นอะไรครับ
รถเสียค่ะ
ตรงนู้นมีร้านซ่อมครับเดี๋ยวผมช่วย
อ๋อขอบคุณค่ะ
นายท็อป นายท็อป โอ๊ยหายไปไหนเนี่ยโทรศัพท์ก็ไม่มีติดต่อก็ไม่ได้โอ๊ยฉันจะบ้า
คุณหนูครับคุณหนูครับ คุณหนูหายไปไหนตายแล้วท่านประธานเราเราตายเนี่ยท่านประธานครับท่านประธานครับคุณหนูหายไปครับ
ว่าไงนะ
ขอโทษที่ดูแลคุณหนูไม่ดีครับ
พี่มิทีน
น้องพี่เป็นห่วงแทบยากไปในมือ
ไล่นายท็อปออกเลยค่ะหายไปโดยไม่บอกโทรศัพท์ก็ไม่มีติดต่อก็ไม่ได้
สันไล่ได้ออก
ผมมาจากบ้านนอกเงินก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มีผมขอโอกาสได้ไหมครับ
ไปปรับปรุงเรื่องการแต่งตัวเรื่องการติดต่อต้องพร้อมกว่านี้ไปสันให้โอกาสนาย
จะเอาเงินที่ไหนซื้อโทรศัพท์วะเนี่ย
อ้าวท็อป
เอ้ยทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ทำที่นี่แหละ
โหใช้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max เลยเหรอ
<laughs> ธรรมดาแหละแต่อย่าบอกใครนะเราผ่อนเอา
เฮ้ยเขามีผ่อนด้วยเหรอ
ผ่อนที่ร้านชิปปี้สโตร์วางดาวก็รับเครื่องได้เลยนะผ่อนไปใช้ไปไม่ใช้บัตรเครดิตไม่จำกัดอายุได้เครื่องไปใช้ก่อนผ่อนหมดเราก็เลยได้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max มาใช้ไง
ท่านประธานครับท่านประธานครับผมขอเบิกเงินไปดาวน์โทรศัพท์ได้ไหมครับ
ทำงานวันเดียวขอเบิกล่วงหน้านายแน่มาก
โอ้โห iPhone สิบเจ็ด Pro Max สวยมากไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้ใช้ iPhone ผ่อน iPhone เครื่องเดียวได้ของแถมสุดจึ้งเยอะเลยเครื่องกรองอากาศนี้ก็แถมร้านชิปปี้สโตร์เข้าใจถึงจริงๆ
พี่มิทีนนายท็อปมาหรือยังคะ
ยังเลยน้อง
ไม่รู้จะให้โอกาสทำไม
มาแล้วครับมาแล้วครับขอโทษที่มาช้าครับ
โอ้วันนี้แต่งตัวดีนะไม่เสียแรงที่ให้โอกาสทำดีมาก
ต่อไปนี้ท่านประธานกับคุณหนูติดต่อผมได้แล้วนะครับเพราะผมมีหนี้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max
โอ้
iPhone สิบเจ็ด Pro Max
แพงขนาดนี้นายมีเงินซื้อได้ไง
ผมผ่อนกับร้านชิปปี้สโตร์ครับ
ชิปปี้สโตร์ เราต้องมาถ่ายละครกลางทุ่งนาแบบนี้เหรอ
นั่นน่ะสิ
ฮะเราจะมาถ่ายกลางทุ่งนาอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วจ้าเด็กๆหา location แล้วก็ถ่ายกันได้เลยนะเจ๊มีนัดคุยกับลูกค้า
เจ๊คะเจ๊เจ๊
ผมรักครูมะเหมียวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 มะเหมียวบอกว่าให้ร้องไห้แบบมีน้ำตาน่ะมันจะได้สมจริง
หนูพยายามแล้วน้ำตามันไม่ไหล
โอ้ยเร็วๆหน่อยฉากนี้เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยพร้อมนะสามสองหนึ่ง
ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะหน้ามืดตามัวมาคบผู้ชายที่ไร้อนาคตแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดมิทีนเธอยิ้มทำไมนี่มันเป็นฉากเศร้า
โอ้ยถ่ายต่อไม่ไหวแล้วหิวข้าว
มิทีน
โอ้ยบ่ายสองแล้วยังไม่กินข้าวเลยโอ้ยหิวข้าวไม่ไหวแล้วปวดหัว
เจ๊ไปไหนทำไมไม่ซื้อข้าวมาให้เรา
โทรหาเจ๊สิมะเหมียว
โทรไม่ได้หรอกโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลย
ฮะทำไงล่ะแถวนี้มีแต่ป่าร้านอาหารก็ไม่มี กินอะไรอ่ะ
หอมจัง
กลิ่นหอมเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
พี่พรอะไรนะ
ดูนี่ถ้วยร้อนก๋วยเตี๋ยวเรือไงนี่ไงพี่ต้มสุกแล้วอะลองชิมดู
โอ้
หืมเส้นเหนียวนุ่มมาก รสชาติเข้มข้น
มะเหมียวกินบ้างสิพี่ก็หิวเหมือนกันนะ
กินคนเดียวระวังเป็นงูนะ
ไม่ต้องแย่งกันพี่พกมาเยอะเลย
โหถ้วยร้อนหม่าล่าพี่พรนิวชอบกินหม่าล่า
เอาเอาเอาต้มต้มต้ม
ต้มยังไงเราไม่มีน้ำร้อนเลย
เอามานี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่ไงเขามีวิธีบอกอยู่ข้างถ้วยเปิดฝาออกมาก็จะเจอกับช้อนส้อมแล้วก็เครื่องปรุงยกถ้วยเล็กออกนี่เขาก็จะมีถุงทำความร้อนมาให้ฉีกซองออกก่อนถุงนี้กินไม่ได้นะทุกคนห้ามกินเด็ดขาดแล้วก็วางลงไปในถ้วยแบบนี้เลยจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงมาม่าให้เรียบร้อยวันนี้พี่พรมีไส้กรอกกับหมูสไลด์มาใส่ด้วยนะใครชอบอะไรก็ใส่ไปได้เลยรับรองสุกทุกอย่างเติมน้ำเปล่าแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปอีกและขั้นตอนสำคัญเทน้ำเปล่าใส่ลงในถุงทำความร้อนเขาจะมีขีดบอกอยู่นะว่าให้ใส่ถึงระดับไหนเห็นไหมเริ่มร้อนแล้วทุกคนเอาถ้วยมาม่าที่เราเตรียมไว้วางลงไปแล้วก็ปิดฝาได้เลยรอห้านาทีเปิดออกมาสุกทุกอย่างหืมน่ากินมาก
อืมดีนะมีถ้วยร้อนช่วยชีวิต
อร่อยสุดๆเลย หอมมาล่าเข้มข้น
ว่าแต่พี่พรซื้อมาจากไหนหรอ
พี่ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นพกมาด้วยเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ไงรู้ยังถ้วยร้อนกลับมาขายที่เซเว่นทั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน สาขาแล้ว
อืม อิ่มจุงเว้ย
เด็กๆกับข้าวมาแล้ว
เจ๊กินอิ่มกันหมดแล้วครับทำไมไม่มาพรุ่งนี้ล่ะครับ
โอ้ยเจ๊คุยงานเพลินเลยแล้วได้อะไรกินละเนี่ย
ถ้วยร้อนฮอตครับ
เดี๋ยวตอนเย็นพี่มารับนะ
จ้าคิดถึงนะตอนเย็นรีบมารับล่ะ
ครับคนจริงของพี่
พี่พรวันเสาร์นี้หนูจะแต่งงานแล้ว
ฮะ จะแต่งแล้วเหรอ
ใช่ค่ะพี่พรต้องไปให้ได้นะ
เขาบอกไว้ก่อนเลยนะหลังจากที่แต่งงานไปชีวิตเธอจะมีความสุขน้อยลงฉันเตือนเธอแล้วนะ
แม่ไปทำงานก่อนนะ
แม่ตอนเย็นหนูอยากกิน เค เอฟ ซี
ตังแม่ยังไม่ออกเลยลูก
ก็หนูอยากกิน
ลูกอยากกินก็ซื้อให้ลูกกินดิ
โอเคโอเคจะได้ได้ตอนเย็นแม่พาไปซื้อนะพี่พรหนูขอยืมเงินสักห้าร้อยได้ไหม
เธอจะเอาไปทำอะไร
ลูกอยากกิน เค เอฟ ซี ตังออกเดี๋ยวหนูคืนให้
ฉันบอกแล้วว่าอย่ามีลูกมีผัวมันปวดหัววุ่นวาย
ขอบคุณนะคะพี่พร
ชมพู่
อ้าวพี่มิทิน
กุญแจรถพี่หายเดินมาตั้งไกลเลยหาไม่เจอเลยเนี่ย
ตายแล้วแล้วพี่ไปไว้ตรงไหน
ถ้ารู้จะหายได้ไงเงินมาพี่จะไปปั๊มกุญแจใหม่
อยู่เป็นโสดก็ดีอยู่แล้วแท้ๆ
ชมพู่
แม่หนูปวดท้องไม่ไหวแล้ว
พี่พรหนูลางานครึ่งวันนะจะพาลูกไปหาหมอไปลูกไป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 
หาหมอ
มีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจนี่แหละฉันเตือนแล้วไม่ฟัง ชมพู่มีร้านหมูกระทะเปิดใหม่เย็นนี้เราไปลองกันปะ
เอาไว้วันหลังนะคะพี่พรวันนี้ต้องรีบกลับบ้านไปทำกับข้าว
ตั้งแต่เธอแต่งงานแล้วก็ไม่ได้ไปร้านลาเหมือนเมื่อก่อนเลย
แม่กลับบ้านเร็วๆหนูหิวข้าว
เร็วๆหน่อยชมพู่พี่จะกลับไปดูหนัง
หนูกลับก่อนนะคะพี่พร
ฉันบอกแล้วว่าอย่ามีครอบครัวอยู่เป็นโสดแบบฉันสบายใจกว่าเยอะ
เจ๊คะทำไมพี่พรไม่มาทำงานหลายวันแล้ว
พี่พรโทรมาลางานเห็นบอกว่าไม่สบายน่ะ
ฮะ พี่พร พี่พร พี่พรเป็นยังไงบ้าง โห ตัวร้อนจีเลยไปหาหมอมาหรือยังเนี่ย
ยังเลยพี่อยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครพาไป
หืมทำไมเสื้อคุณป้าเหม็นขนาดนี้
ป้าป่วยหลายวันไม่มีแรงซักเลยลูก
เดี๋ยวผมกลับไปเอารถยนต์ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่พรไปหาหมอ
รีบๆเลยนะพี่
เดี๋ยวข้าวแกงเอาเสื้อคุณป้าไปซักให้นะแม่
ข้าวแกงเก่งมากเลยลูก เดี๋ยวแม่เทผงซักฟอกให้นะลูก ทุกงานซักจะกลายเป็นเรื่องสนุกสะอาดเร็ว
ขยี้ลื่นลื่นล้างง่ายฟองหายเกลี้ยง หืมกลิ่นหอมฟุ้งกระจายเลย คุณป้าคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เสื้อนี้หนูซักให้แล้ว
อือหือ หอมจังเลย สะอาดด้วย ข้าวแกงใช้อะไรซักลูก
ก็หนูใช้ผงซักฟอก Attack Easy Happy Sweet
ไป รถพร้อมแล้วไปโรงพยาบาลกันไป
ขอบคุณทุกคนมากนะที่มาช่วยพี่ วันนี้พี่ได้รู้แล้วว่า การมีครอบครัวมันดีแบบนี้นี่เอง